สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราย้อนมาถึงโลกที่เต็มไปด้วยความอันตรายอะ มีสุนัขล่าสัตว์และเสือสีดำบนถนนมากมายครับ เราต้องค้นหาวิธีเพื่อดำรงชีวิต เราซ่อนที่อาคารดีกว่าอ้อยบ้านนี้ไม่มีประตู เราเข้าไม่ได้เลย แต่ก่อนที่นี่เป็นสนามกีฬากลางแจ้ง อ้อย มีสวิตช์บนรถอ่ะ เราเตือนไปกดมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสักนิดอ่ะ มีเพื่อนรู้ว่าแผนที่นี้เล่นยังไงไหมครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ